น้องนุช น้องนุชเห็นเครื่องแบบของพี่แล้ว ก็คงรู้ใช่ไหม ว่าพี่เนี่ย ต้องไปช่วยบ้านเมือง ต้องไปรักษาบ้านเมืองของเรา น้องนุชไม่ต้องเศร้าใจไปนะ พี่จะกลับมา แบบปลอดภัยแน่นอน ไม่ต้องห่วงน้องนุชไม่ต้องร้อง น้องนุชฮึบก่อน ฮึบก่อน ฮึบก่อน มันอาจจะ ดูกระทันหันไปหน่อย แต่ว่า น้องนุช ต้องดูแล เจ้าตัวเล็กของเรา ให้ดีๆ
Two thousand years later.
โอเค ดูเหมือนท่านผู้การจะโทรมาแล้วล่ะ <coughs> ว่าไงครับท่านผู้การ กำลังล่ำลาน้องนุชของผมอยู่ครับ อ๋อ โอ้ ทุกคนเข้าร่วมการรบครั้งนี้ต้องปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมครับ โอ้โห ดีเลยครับ อ้าวทำไมเปลี่ยนลงไป <coughs> ทุกคนที่เข้าร่วมการรบครั้งนี้ จะต้องกลับมาแบบปลอดภัยใช่ไหมครับผู้การ เข้าใจแล้วครับ ผมจะ บอกลาน้องนุชของผมก่อน อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป <coughs> โอเค มา ทำไมปลอดภัย นั่นก็เพราะว่า อย่างน้อยพวกเราจะต้องมีเรือมิคาสะนั่นอ่ะยัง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 ไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา แล้วพี่นะก็ไม่มั่นใจถึงแม้เขาจะบอกว่ามันจะปลอดภัย แต่พี่ก็ไม่รู้ว่า เรือมิคาสะ tier สองที่พี่ได้มาจากการใส่โค้ด ข้างล่างน่ะ description น่ะมันจะช่วยพี่ได้ดีหรือเปล่า แต่จะได้เหรียญกษาปณ์ไปตั้งห้าร้อยเหรียญ มีลิงก์โหลดด้วยนะลูกไม่ใช่ไม่ใช่ <coughs> ถ้าเกิดน้องนุชอยากรู้ว่าการเดินทางการไปสู้รบครั้งนี้ของพี่เจ้าเป็นยังไง น้องนุชสามารถ กดได้ที่ลิงก์ข้างล่าง เข้ามาช่วยพี่สู้รบ <laughs> ยังยัง <coughs> น้องนุชเลี้ยงก่อนเลี้ยงลูกก่อน เลี้ยงตัวเล็กก่อน แล้วก็ ดูพี่รบในวันนี้ แล้วถ้าเกิดน้องนุชข้องใจ น้องนุชอยากสู้ น้องนุชก็ กดมา กดโหลดมาสู้เป็นเพื่อนพี่ แล้วก็อย่าลืม ใส่รหัสลับ ที่เขาให้มาด้วย นั่นก็คืออะไรครับ K A B O O M <laughs> ได้อะไรบ้าง ได้เรือตั้งสองลำ น้องนุชเรือตั้งสองลำ มันเยอะมากเลยนะ แค่ แม่น้ำบ้านพระโขนงของพวกเรา เอ้ยไม่ใช่ แม่น้ำ ลวงขนงของเราก็ ไม่รู้ว่า จะใส่พอหรือเปล่า เรือสองลำมันใหญ่มาก ทั้งเรือมิคาสะที่พี่ก็ชอบชื่อ <laughs> สองลำเลยน้องนุช ตั้งสองลำทำไมเขาให้เยอะขนาดนี้ แล้วทำไม น้องนุชจะยัง ไม่มาหาพี่ที่เกมนี้อีกเลย พี่ต้องไปละ ขอดาวน์โหลดแป๊บพี่พี่พูดเยอะเกินกดไม่ทันเดี๋ยวค่อยกดก็ได้ดูพี่ก่อนแต่ว่าต้องห้ามลืมกดใครที่จะตามพี่เจ้ามาสู้รบในวันนี้กดโหลดด้วยนะคะ เอาจริงๆเกมนี้เอ้ยไม่ใช่เกมนี้สมรภูมินี้เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างน้องนุชสามารถสู้รบไปกับเพื่อนได้หลายคนมากๆมันเป็นสมรภูมิที่รองรับผู้คนได้ตั้งมากมายน้องนุชรู้ไหมว่า พี่ ขออ่านโพยแป๊บไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้อ่านโพยพี่ไม่ได้ลืมพี่ไม่ได้ลืมจริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วอย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งลนจริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วโพยพี่อยู่ไหนโพยพี่อยู่ไหนนี่ไงน้องนุช สามารถ สู้กันแบบออนไลน์สิบสองปะทะสิบสองคนตั้งสิบสองคนเลยนะ <laughs> โดนตีแล้วชิบหายแล้ว พี่กำลังจะเตรียมพร้อมแล้ว ภาพสวยมากตาแตกจริงดูภาพสวยขนาดนี้ไม่สวยได้ยังไง จริงๆแล้วเมื่อกี้พี่กำลังงงว่าทำไมพี่ถึงเดินไม่ได้อ๋อที่ไหนได้เขายังไม่เริ่ม <laughs> พี่กำลังเดินเรือ ไปข้างหน้า พี่พบเจอเป้าหมายแล้ว เล็งปืน ปึ้ม พี่กำลังบรรจุปืนอยู่
Torpedoes dead ahead.
บึ้ม โดนไหม เฮ้ยโดน โอ้โห
Torpedoes direct front.
พันหก คนละมิคสาเดียวกันอ่ะ อ๋อเหรอ <laughs> กำลังบรรจุปืนอยู่ โหดูเหมือนว่าปืนเราจะจะโอ๊ยเดี๋ยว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 มีคนยิงมาทางเราเหรอเนี่ย อ๋อคือมันคือกระสุนใช่ไหม เล็งอยู่ไป บึ้ม น้องกำลังชาร์จ มองอิสระอ๋อถ้าเกิดคลิกขวาเราจะสามารถนี่ยิงได้ละ เอาระยะประชิดนี่เลยบึ้มเลยอ๋อ ไม่โดน
Torpedoes dead ahead.
<laughs> ขอโทษครับ พลทหารเจ้าขอโทษครับเฮ้ยคนนี้ขิดแล้วโอ้ยเราก็จะโดนเหมือนกันอ้าย แป๊บนึงแป๊บนึงต้องระวังด้วยว่ะ
Enemy destroyer sunk.
ถ้าเกิดเข้ามาในกลางดงศัตรูมากเกินไปก็มีสิทธิ์
Hull breach. We're taking on water quickly.
เสี่ยงที่ น้องมิคสาของเราจะโดนเหมือนกันแย่แล้วถ้าเกิดเรือเราโดนยิงเราควรทำไงอะ
Critical engine damage.
แป๊บนึงนะ อึ๊บ ไปตรงนู้นก่อน เราซ่อมเรือได้ปะเฮ้ยได้ นี่เออ หยุดน้ำท่วมได้แล้วอ๋อเราซ่อมเรือได้ด้วยด้วยการกดปุ่ม R นี่นี่เอง อ่ะยิงแบบไม่ต้องส่องกล้องด้วย อ่ะ กับกัปตันบอกว่าต้องต้องส่องกล้องด้วยอย่างนั้นหรือ <laughs> ผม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 ทหารมือใหม่นะครับครับหนึ่งนะ เข้ามาใกล้แล้วยิงอยู่ ยิงอยู่ อีกฝั่งเลือดเหลือนิดเดียวละ ถ้าเกิดเรายิงโอ๊ยไม่โดนไม่โดนไงหลบแบบดิจิตอลไงดิจิตอลไง ปึ้ม โดนโดนปะวะ โดนแหละ <laughs> เปล่าส่องมันก็จะได้แม่นอ๋องี้นี่เอง อ่ะผมย้ำเขาใกล้ๆกัน บึ้ม นี่โดนแน่นอนเออพังเก้าเลย
The ship is on fire!
อุ้ยแต่เราก็อาการหนักเหมือนกันนี่หว่าซ่อมก่อนซ่อมก่อนเออ อุ้ยแต่กระสุนหนึ่งเติมไวกว่ากระสุนสองป่ะ อะไรอะ ที่หลบก่อนคนนี้จะขีดแล้วเอาให้คนนี้ขีด ก่อน
Problem solved, sir.
ให้คนนี้ขีดก่อน บึ้ม โดน โดนโดน เออเออเขาก็ยิงสวนเราคืนมาเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยชนะ เออ กัปตัน ผม ชนะแล้วเหรอ <laughs> มีมมีมนั่นยกขึ้นมาเลยแบบว่ามีมแบบกัปตันชูมือแล้วแบบชนะแล้วแล้วมีมขจรที่กำลังหาวิธีการเล็งปืนอยู่ ฮะ <laughs> อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ <laughs> อันนี้นะอุ้ย อันนี้หน้าเหมือนนุชเลยอ่ะระบบดูต้องติ๊งตองติ๊งตอง <laughs> เฮ้ยนุชทำไรอ่ะ นุชทำไรอ่ะนุชสองฝั่งเลยอุ้ย
Two thousand years later.
อ๋อหาที่หลบดีๆแล้วก็ปล่อยเครื่องก็พอโอเคครับผม วิเท่อะ วิเท่มาก แต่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 เด่นเด่นมากเลย
Action stations.
<laughs> เด่นมากเลยเราจะหลบได้ใช่ไหม <laughs> เราจะบังคับเครื่องบินตรงไหนเอ่ยอยากลองจัง
Fighter airborne.
โอ้ยโอ้ อันนี้คือน้องออโต้ไปเลยเหรอ เฮ้ยช่ำ <laughs> น้องน้องตายน้องตายง่ายจังเลยลูก กดหนึ่งหรือสามแล้วใช้ได้เลย อ๋อนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยเฟี้ยวมากโอ้โห <laughs> ว้าว น้องยิงไงอ่ะ น้องยิงไงอ่ะ น้องไปใกล้ๆน้องก็ยิงเองแล้วเหรอ เฮ้ยเฟี้ยวมาก เฮ้ย วิเกมดีมาก โอ้เท่มาก เกมดีช่ำ โอ้ยแย่ละเรือเราโดนยิง เอาแย่ละเอาแย่ละ กลับเรือไงกลับเรือด่วนกลับเรือกล่องลุกกลับเรือกล่องลุกกลับเรือกล่องลุก <laughs> อ๋อหนูยิงเพลิงเลย <laughs>
Our victory is in sight!
หนูยิงเพลิงเลย <laughs> เอาเอาเรือเอาเรือทิ้งระเบิดไปดิ ไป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  ไป เราต้องสั่งฝูงบินเอง แล้วกดยิงตรงไหนหรอ หนึ่งเลยฮะ เอาเรือข้าศึกไปไหนแล้ว อ๋อตรงนี้ไม่มีแล้ว อ่ะเลี้ยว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  เลี้ยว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  เรือฝั่งศัตรูจะหมดแล้ว ว้าวช่ำ วิหนุกดีเลยเนี่ย เดี๋ยวตาหน้าเล่นอันนี้อีกอันนึงดีกว่า เรือว่าทำซ้ำจัง อ่ะชนะเลย ชนะเลย อ๋อนี่ไง อ๋อกด กด กดเลขแล้วก็กดคลิกซ้าย โอเค อืม อย่าลืมกดใส่โค้ด invite อ่า KABOOM ด้วยนะครับผม พิมพ์แค่ KABOOM นี่ อ่า เอาขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นโลโก้ก่อนแทง World of Warship อืม น้อง น้องนุชก็โหลดกันด้วยนะ ต้องโหลดนะ สัญญาก่อน <laughs> น้องนุชคนไหนที่แบบพื้นที่คอมเหลือโหลดให้พี่ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดพื้นที่คอมไม่เหลือแต่มีคอนโซลก็เล่นได้เหมือนกัน เพราะว่าในคอนโซลก็เล่นได้นะครับ เออ วันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จใช่แล้ว ถือว่าเราไม่ขีดหรือเปล่า <laughs> ขีดไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> โอเค ขอบคุณน้องนุชทุกคนที่มาดูพี่เจ้าวันนี้ด้วยนะครับ ที่ท่าน้ำแล้วก็อย่าลืม ไปโหลดกันด้วยนะ แล้วก็ใครที่ว่างก็เดี๋ยวไว้รอติดตามได้เลย เดี๋ยว อาจจะมี <laughs> อาจจะมีวีที่แบบบ้านใกล้เรือนเคียงเขา เอ่อ ออกรบเหมือนกัน เออ ก็รอไปช่วยกันสนับสนุนนะครับ ขอบคุณมากๆเลย